สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับพบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์ครับ ในส่วนของฟุตบอลวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของยูโรปาลีกนะครับยูฟ่ายูโรปาไอร์แลนด์ลีกครับนะครับ AFC นะครับมีโมร็อกโกซุปเปอร์ลีกอิหร่านพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับมีไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับมีเชียงรายยูไนเต็ดนะครับตราด FC BG นะครับกับอุทัยธานี FC ก็บอกเลยว่าวันนี้มีให้เลือกชมมากมายพอสมควรเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกัน เมื่อวานนี้นะครับพี่บอยให้ไปทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของลาซิโอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้เนี่ยก็พ่ายไปนะครับบาเยิร์นเนี่ยโดนใบแดงนะครับแล้วก็พ่ายกับลาซิโอไป1-0ด้วยกันแล้วก็อีก1คู่นะครับโบโลญญานะครับ กับฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เนี่ยก็หวานเจี๊ยบกันไปนะฮะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่มัดกับโคเวนที่นะครับคู่นี้ก็จบไปที่สกอร์เสมอ2-2ด้วยกันก็ไปในเรื่องของสกอร์สูงนั่นเองนะครับในส่วนของบินขาวนะครับเมื่อวานก็ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าฟุตบอลสดนะครับยังคงเหนียวแน่นนะครับเมื่อวานให้ไปทั้งหมด10คู่นะครับเข้าไป7คู่ด้วยกันก็หวานเจี๊ยบกันไปในกลุ่มนะครับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มก็มีเซนอีกหลายๆท่านนะครับร่วมให้ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลสดพี่บอยนะครับบอกเลยว่าถึงเครื่องแน่นอนนะครับเข้าวินทุกวันนะครับทำกำไรให้ทุกวันนะครับใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองแอดไลน์เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับในกลุ่มก็เข้าร่วมฟรีนะฮะ ไปกันที่คู่แรกของวันนี้เลยละกันนะครับคู่แรกของวันนี้เนี่ยพี่บอยเลือกไปที่คู่ของล็องนะครับกับไฟบวกคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตี 3ตรงด้วยกันนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของล็องนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป3หนนะครับเสมอไป1แพ้ไป1นะครับแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในสกอร์2-0นะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับไฟบวกเนี่ย5เกมล่าสุดพวกเขาชนะไป1หนเท่านั้นนะครับเสมอ1แพ้ไป3หนด้วยกันนะครับแพ้เวเดอร์เบเมนนะครับแพ้สตุตการ์ดแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับในส่วน5เกมล่าสุดก็ทำกำไรไปได้แค่1หนเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตารางคะแนนนะครับ10เกมล่าสุดของล็องนะครับที่เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะไป6นะครับเสมอไป2หนแล้วก็พ่ายไป2ครั้งนะครับและในส่วนนี้เนี่ยสามารถทำประตูได้ถึง17ประตูนะครับแล้วก็เสียไป9ประตูด้วยกัน ซึ่งใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง4หนด้วยกันนะครับแล้วก็พ่ายไป2หนทำได้8ประตูนะครับเสียไป5ประตู ส่วนฝั่งทีมเยือนไฟบวกนะครับ11เกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาชนะไป3หนเสมอ1แพ้ไป7นะครับทำได้แค่9ประตูเสียไปถึง23ด้วยกันนะครับและใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะไป1หนเท่านั้นเสมอไป1หนนะครับแพ้ไป4แล้วก็ทำได้แค่7ประตูนะครับเสียไปถึง14ประตูด้วยกัน สำหรับคู่นี้นะครับชื่อชั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับแต่ที่สวนทางกันชัดเจนเลยก็คือฟอร์มการเล่นนะครับ เพราะว่าก่อนลงเตะเนี่ยนะครับล็องเนี่ยเป็นฝ่ายคว้าชัยเหนือคู่แข่งมา3นัดซ้อนเลยนะครับบวกกับได้เปรียบอีก1ต่อก็คือการได้ลงเล่นในบ้านนะครับแม้ว่าคู่แข่งเนี่ยจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับแต่มั่นใจว่าเลกแรกแบบนี้นะครับมีสิทธิ์จะเข้าวินก่อนสูงเลยนะครับแล้วก็มั่นใจเช่นนี้เพราะว่าทีมเยือนไฟบวกนะครับ ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้รวดมา3นัดซ้อนนะครับแล้วก็เสียประตูเกมละ3ลูกด้วยกันนะครับและแย่ไปกว่านั้นก็คือล่าสุดเนี่ยนะครับมีแข้งแนวรับเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเรียกได้ว่าทริปเยือนคราวนี้เนี่ยเกมรับเนี่ยพร้อมโดนถลุงได้ทุกเมื่อเลยนะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่วันนี้พี่บอยเนี่ยจะเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านล็องนั่นเองนะครับส่วนใครที่เห็นตรงกันนะครับในคู่นี้เนี่ยก็สามารถไปเลือกตามกันได้นะครับไปต่อกันที่คู่ที่2ของวันนี้นะฮะก็จะเป็นคู่ของเฟเยนูร์ดนะครับกับ AS โรม่าคู่นี้เนี่ยจะเตะเที่ยงคืน 45 ด้วยกันนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมล่าสุดของเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง4หนนะครับแล้วก็เสมอแค่1หนเท่านั้นและในส่วนนี้เนี่ยสามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยได้ถึง3เกมเลย ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ AS โรม่านะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป4หนเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเกมล่าสุดเนี่ยก็พ่ายไป1หนนะครับพ่ายให้กับอินเตอร์มิลานนะครับพ่ายคาบ้านกันเลยทีเดียวและใน5เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยด้วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับ11เกมล่าสุดของเฟเยนูร์ดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป7หนนะครับเสมอ3แพ้ไป1หนเท่านั้นแล้วตรงนี้สามารถทำได้ถึง28ประตูเลยนะครับแล้วก็เสียไปแค่8ประตูเท่านั้นเองด้วยซึ่งใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป4หนนะครับเสมอ2แล้วก็ยังไม่พ่ายกับใครเลยทำได้ไป11ประตูนะครับแล้วก็เสียไปแค่3ประตูเท่านั้นส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ AS โรม่า 11 เกมที่เล่นนอกรังเนี่ยพวกเขาชนะไปแค่3หนเท่านั้นเองเสมอไป4ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง6เลยทำได้12ประตูนะครับแล้วก็เสียไป17ประตูด้วยกัน ซึ่งใน6เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป3หนนะครับเสมอ1แพ้ไป2นะครับทำได้12ประตูแล้วก็เสียไป10ด้วยกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าโรม่าเนี่ยเพิ่งโดนเกมหนักนะครับกับอินเตอร์มานะครับแล้วก็แพ้มาด้วยนะครับนอกนี้เนี่ยยังเดินทางมาเยือนอีกนะครับเฟเยนูร์ดเนี่ยผลงานค่อนข้างดีต่อเนื่องนะครับยิ่งเกมเหย้าเนี่ยนะครับเป็นทีเด็ดเลยนะครับ2เกมหลังเนี่ยชนะมารวดด้วยสกอร์2-0นะครับการเจอโรม่าที่สนามนี้นะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อีกด้วยนะครับนัดนี้เนี่ยมั่นใจนะครับเฟเยนูร์ดเนี่ยน่าจะดีกว่าเยอะนะครับคิดว่าน่าจะชิงความได้เปรียบไปก่อนได้นะครับวันนี้พี่บอยก็เลยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเฟเยนูร์ดนั่นเองนะครับก็เช่นเดิมนะครับถ้าเห็นตรงกันนะครับก็จัดได้เลยนะครับ ไปกันต่อที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับคู่สุดท้ายของวันนี้เนี่ยที่เลือกมาอีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ของเรอัล เบติสนะครับกับดินาโมซาเกร็บนะครับคู่นี้ก็จะเตะในเวลา 02:45 ด้วยกัน นะฮะ ในส่วนของฟอร์มการเล่นของทางเจ้าบ้านนะครับ5เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะไป3หนนะครับเสมอ1แพ้ไป1เท่านั้นนะครับแพ้ให้กับบาร์เซโลนานะครับ4-2 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับดินาโมซาเกร็บนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป3หนด้วยกันนะครับเสมอ1แล้วก็พ่ายไป1หนเท่านั้น ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ12เกมล่าสุดนะครับของฝั่งเรอัลเบติสนะครับที่เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะไป6หนนะครับเสมอ5แพ้ไป1นะครับทำได้16ประตูนะครับเสียไป9ประตูด้วยกันแล้วก็ใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป3หนเสมอ1นะครับแพ้ไป2ทำได้8ประตูนะครับเสียไป7ประตู ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับดินาโมซาเกร็บนะครับพวกเขาเล่นนอกบ้านไป10หนนะครับชนะไป5นะครับเสมอ3แพ้ไป2ทำได้ไป20ประตูเลยนะครับเสียไป11ประตูด้วยกันซึ่งใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาชนะไป3เสมอ2แพ้ไป1ทำได้6ประตูนะครับเสียไป5ประตูในส่วนของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับในคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นการพบกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเมื่อมองจากความพร้อมนะครับของทางเจ้าถิ่นเรอัลเบติสเนี่ยต้องยอมรับว่ามีปัญหาเข้ามานะครับเมื่อตัวรุกสำคัญอย่างอิสโก้เนี่ยนะครับมาเจ็บหนักในช่วงครึ่งซีซั่นหลังแบบนี้ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับมองคุณภาพผู้เล่นตัวที่เหลือเนี่ยพวกเขายังเป็นทีมที่เหนือกว่านะครับยังไม่ต้องสงสัยเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นก็นับว่า top form นะครับจากการชนะ2จาก3เกมหลังขณะที่ดินาโมซาเกร็บนะครับแม้ภาพรวมเนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดีแต่ว่ากับเกมนอกบ้านเนี่ยแถมภาพรวมค่อนข้างเป็นรองนะครับกับราคาต่อครึ่งลูกนะครับยังมองว่าเจ้าถิ่นเนี่ยมีดีที่จะคว้าชัยมากกว่านะครับอาจจะต้องการความได้เปรียบไปก่อนในเกมแรกด้วยนะครับวันนี้พี่บอยก็เลยขอเลือกเชียร์ไปที่ทางเจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับทั้ง3คู่เลยนะฮะในส่วนของฟุตบอล3คู่วันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกไปนะครับใครชื่นชอบก็ไปตามกันได้อีกเช่นเคยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับทีเด็ดฟุตบอล VIP ของพี่บอยบอลเด็ดก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือตรงนี้ง่ายๆก็คือสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะครับในส่วนนี้ในกลุ่มก็จะมีทีเด็ดฟุตบอลสดฟุตบอลสเต็ปให้ทุกวันนะครับทั้งบินข่าวทั้งอะไรก็ส่งให้ในกลุ่มทุกวันนะครับตรงนี้เนี่ยหากต้องการเข้าร่วมกลุ่มก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอยส่งทีเด็ดฟุตบอลให้ทุกวันนะครับหรือใครต้องการให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามในกลุ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับทั้ง3คู่ที่เลือกให้ไปนะครับก็บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็มีคู่ไหนเพิ่มเติมอีกนะครับก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวแนวทางไปทางไหนนะครับราคาเป็นยังไงนะครับก็ไปเจอกันในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยรับชมฟุตบอลอย่างสนุกนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ